เป็นน้ำใสนะคะนี่ก็เมนูเดิมไม่ไม่ค่อยจะเปลี่ยนนะคะทอดมันคั่วค่ะอะไรมันเดิมไม่ค่กินได้3ชิ้นแล้วนะคะที่นี้ที่กินเพราะชอบกินใช่ไหมไม่ชอบไม่ได้ชอบกินเพราะกินจะกิน นมสดหรือเนยสดอมันเป็นแป้งเนยสดหรือนมสดไ่ใจช่ไหมอเคม่นรอะคะ่รอคะโอเคอันนี้คือตกแต่งเหรอคะมันเป็นน้ำตาลเนาะอือแต่กินจังเลยโอเคกิน okay, ข้าวก่อนนะ